คืนนี้เจอกันได้กับไนต์ไนต์ สาย Ent นะฮะ
ยังไงคะ
22:45 น.คู่นี้เขามาเลยฮะคุณผู้ชมไมค์มุกมุกไม้จากเภตรานฤมิตนั่นเองฮะนี่หลายคนรอคอยอยากให้คู่นี้เนี่ยมารายการแบบ
เออ
feel วาไรตี้ทอล์กโชว์มาแล้วคืนนี้นะฮะมาคุยกันสนุกสนุกถึงเบื้องหลังละครด้วยถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆ แบบ joy ๆสนุกสนาน และถ้ามีรางวัลคู่จิ้นช็อต feel แห่งปี
เออ
นิวจะให้คู่นี้เลย
หรอ
เพราะว่าเขาช็อต feel กันไปมาสนุกมากนะฮะ อย่าง part นี้เป็นต้นที่ไม้อยากเต้นแต่มุกดาไม่อยากเต้น <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ เอาซินะฮะเจอกันได้ครับคืนนี้ 22:45 น.เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันหน่อยครับ
ค่ะ
แฟนๆของเราเนาะคือละครเรา
อืม
on ออกไปแล้วหลายตอนนะครับเป็นแฟนก็มีคำถามที่อยากจะรู้มากขึ้น
อืม
วันนี้เรามาตอบคำถามเป็นแฟนทุกอย่างที่อยากรู้
ค่ะ
มีเรื่องลับๆด้วยนี่เราต้องรู้จักกาลเทศะ
จริงเหรอทำไมอ่ะคนอื่นมายังไงอ่ะสกายมาเต็มกว่าหนูอีก อ๋อเรามาสายแบบ night party เนาะ
เฮ้ยแล้วเราเข้ากันแบบไม่ต้องนัดกันอ่ะ มันแบบ
ก็มันชื่อว่า ไนต์ไนต์ อ่ะก็เลยแบบมันควรจะเป็นแบบสีดำ
เออ
ยังไม่หมดนะ ไม่ได้มีแค่ไมค์มุกนะ คืนนี้แขกแน่นมากจริงๆนะคะ เพราะว่ายังมีคุณแม่คนสวยอย่างน้องเนย ปภาดาจูงมือลูกสาววัย 9 เดือนน้องพี่โอนี่
ครับ
น่ารักมากๆ น่ารักจริงๆ มาร่วมแจกความน่ารักสดใสให้พี่ๆอาอานานาด้วย
มาเล่าชีวิตความเป็นแม่ว่าเป็นยังไงก็มาแชร์เรื่องราวให้ฟังอุ๊ยเราไม่รู้ว่าลูกจะแบบ mood ไหนอารมณ์ไหนคือเป็นอะไรที่ไม่สามารถควบคุมได้นะเด็กอะฝากติดตามนะคะ รายการไนต์ไนต์ สาย Ent นี่เป็นรายการแรกของแม่เนยกับน้องพี่โอนี่เลยนะคะ ยังไงห้ามพลาดเจอกันแน่นอนค่ะ
น่ารักมากพีโอนี่น่ารักมาก คุณเจี๊ยบก็ชมไม่หยุด
ใช่ น่ารักจริงๆ
มีสักคนเราอะยังไงอะ
ข่าวต่อไปอะไรหัดอ่านข่าวหน่อย concentrate นิดนึง
ข่าวต่อไปเปลี่ยนเรื่องก็ไม่ได้เพราะว่านิวหนวดอ่านจ้า <laughs> เอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันได้ 22:45 น.ครับ